สำหรับไอ้ตัว Additional Dose นะครับก็คือวัคซีนเข็มที่สามนะครับที่เราฉีดให้กับเด็กที่อาจจะสร้างภูมิคุ้มกันในระดับสูง เท่าเทียมกับเด็กปกติไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเด็กกลุ่มนี้เนี่ยถึงแม้ได้รับวัคซีนสองเข็มไปแล้วในการฉีดปฐมภูมิเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถจะป้องกันการติดเชื้อได้ เราก็เลยแนะนำให้เขาฉีด Additional Dose หรือเข็มเสริม เพื่อที่จะให้ มีการสร้างภูมิคุ้มกันได้สูงขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าสำหรับ Booster Dose เนี่ยเราใช้ในกลุ่มเด็กที่ได้รับวัคซีนปฐมภูมิ สองเข็มแล้วสามารถจะสร้างภูมิได้สูงพอที่จะป้องกันการติดเชื้อโควิดแล้วไอ้ตัวปัญหาของเราเนี่ยครับคือไอ้ตัว Additional Dose เนี่ยที่ ในระบบ การจับจองวัคซีนของเราหรือในระบบหมอพร้อมของเราเนี่ย ยังมันยังไม่เปิดให้
ไม่มี
คนไข้หรือคนในกลุ่มนี้เนี่ยสามารถจะลงทะเบียนเพื่อขอรับวัคซีน
อืม
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข็มที่เป็น Additional Dose นี้ได้ครับ
อืม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่ที่หมอกันแล้วก็อาจารย์หมอทั้งหลายกำลังต้องการต้องการความช่วยเหลือในจุดนี้ ซึ่งไม่ใช่ความช่วยเหลือไปสู่หมอนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเครื่องมือหนึ่งไปให้คุณหมอ แล้วก็มันเป็นความช่วยเหลือไปสู่เด็กๆกับผู้ปกครองโดยตรงนะคะ
เด็ก